แล้วก็ ปิ้งอันนี้ไว้ก่อนจึงไปเอาผัก มันกล้าแดดนะ สิลงเลาะห้วยยามมื้อแลงนี่ ทางเธอได้ อาหารเด็ดๆ หากบหาหยังไปนำมันนั่นแหละ เบิ่งได้กว่าแฮะ น้อยก็หลายอยู่เด้ มะนาวมีบ่ มีบ่มะนาว โอ้ มาหมดสาม แชมป์ ฮะ กล่าวทักทายสบายดี สวัสดีกันเบิดสุขุสุคนนะ พ่อแม่พี่น้องที่รับชมนะ อยู่กับช่องอาวันอีกคือเก่าพี่น้อง <laughs> นะ อยู่ไฮ่อยู่โซน อยู่นา อุ้ย ลงมามะนาวนะ ขึ้นไปใส่ก้อยกะปอม นะ พี่น้องนี่ คือหมูนะก็มีหั่นนะ หมูก็มี แต่มันบ่ได้น้อยโตเด้แหละพี่น้องได้นะ ตัวที่หนึ่งกับตัวที่สอง ตกเลยๆ ไหม เอาวันต้องโอดจักหน่อยแล้วนะ นี่ ตัวที่สองนี่ หมู พุ้น ตัวที่สามอะ นอนดำๆ อยู่นั่นนะ ตัวที่สามอะนั่นนะ <coughs> แล้วก็บ่ได้ฟูอีกสองตัวนะ หมูนะ บ่ได้ฟูสองตัว ก็เว้าเรื่องไก่ นี่ เบิ่งแต่หลาน หลานที่เกิดแต่ละมื้อแต่ละเว็นนะ เว้าเรื่องไก่ เบิ่งแต่หลานที่เกิดแต่ละมื้อแต่ละเว็น ตอนนี้มันไปหากินไก่ คือ มันก็อุดมสมบูรณ์อยู่พี่น้องแต่ว่าอาวัน กินแบบนี้นี่ นะฮะขี้โกะกระป๋อมมากินนี่ มันก็เป็นอีกแบบหนึ่งเพราะว่ายามนี้มันก็เลยอาวันก็ต้องการได้แล้วนะ มันแซ่บ นะ เพราะมัน ในช่วง3 เดือนนี้นะมันแซ่บขี้โกะกระป๋อมมันเด้ นะไก่แถวเทียงนะมีอึด คืออาวันบ่ได้กินนี่ ไก่อึดยัง แถวกองเพลิงนี่ก็อึดยังไก่ คือขี้กระปอมนะวันห้ายิงอ้อใต้ทางนะพี่น้องนะ แล้วก็เลาะห้ายิงแบบเกี่ยวข้าวยาแล้วของเลาะห้ายิง ก็ได้อยู่ นกตัวนี้ก็มาตะเกียวเขาแล้ว ยิง ตกปอกลง มาโตก็ยังบ่ตายเลยพี่น้องนะ ตัวใหญ่ตายแล้ว 4 5 6 7 7ตัว8ตัวใหญ่ ได้8ตัวพุ่นได้พี่น้องนี่ กับนกอีกตัวหนึ่ง นี่ เอาวันสิก้อยเข้ากันนะ พวก8ตัวแล้วก็นกอีกตัวหนึ่งเอาวันต้องก้อยเข้ากันอย่างเด็ดๆนี่ นกตัวนี้ก็สิ จี ฝักเข้ากันเลย จึงจะอร่อยมะนาวมาใส่นะ บ่ได้ใส่มะแดงใส่มะนาว ผักอยู่ในโซนยังไม่ได้เอานะเอาวันต้องเผาแล้วก็ ปิ้งอันนี้ไว้ก่อนจึงไปเอาผัก ในพี่น้องเนี่ย มันต้องค้างไว้ซะก่อนนะพี่น้องได้ แล้วก็ไปเอาผักในวันนี้นะ ค้างไฟไว้ก่อนนะพอดีเราเอาฟักมามันก็เริ่มแล้วใกล้สิสุกนะฮะ ซึ่งมะนาวเราก็เอามาเป็นทีมห้อยแล้วเด้ ไปเอาผักมานี่ ไฟมันไหม้ ผักก็อยู่ไกลๆนะ เข้าไปเอาในสวนนี่เลย มีอันใดใส่อันนั้นพี่น้อง ผักเสริมก็บ่มีนะ มักทั่ว มักทั่วก็มีบ่เอาดอก ใส่จะเอ๋นี่เทิมก็มีเทิมก็มี นี่ผักเทิมก็มีผักเสริมก็มี ผักสะระแหน่ ตะไคร้ก็มี หอมเปรย์อยู่ที่ไหนเอ่ย มักถั่วยังน้อยอยู่ตัวใหญ่จงแนว ตะไคร้ซอยใส่จากหัวหนึ่ง หอมสวยๆขึ้นมาแล้วพี่น้องนี่ อุ้ย
เอาคุกมาดีกว่า
ไอ้ยอมไอ้ยอม
ไปนั่งเชิญอะไรไป
เราต้องท้ากินก้อนกระป๋อมก่อนเราจึงไปเรา ไปกินก่อนก็ไปก่อนไปเกี่ยวข้าวก็ดี เราก็ปั้นด้วยหนึ่งก็เอามาเฮ็ดโคไปกินก่อน ปิ้งกระป๋อมมันได้ถ่าก่อน ใจร้อนเลย มาลงตำๆเลย ชุยชุย เจาะเจาะเจาะดาดา <coughs> จีบักพริกเจาะ แพ้ซะเหลือเกิน ใจฮะ ปอมน้อยนะครับพี่น้อง มันยังน้อยอยู่มันบ่ใหญ่ แต่ช่วงนี้มันหมั่นนะ วันคักไปนั่นแหละตัวน้อยแต่มันหมั่นนะช่วงยามนี้นะ เอานั่นก่อนเฮ็ดเป็นตอนน้อยเอาก่อน ได้กินก้อยกระป๋อมเท่าปีนะปีนี้ <laughs> เขานักเขาไหลอาวันที่ถือบังโป่งใหญ่ พานยิงเอา ยิงเรียนนะ มันกระทุนยิงมันบ่ทื่อพี่น้องมันลักเลย นะ หรือว่า อาวันบ่ได้เลาะโห้ยเลยเดี๋ยวนี้มันกาแดดนะ สิลงเลาะโห้ยยามมื้อแลงนี่ทางเธอได้ อาหารเด็ดๆหากบหาหยังไปนำมันนั่นแหละ คือเขาบอกเลยนะพี่น้องนะใช่ เอาวันนี้ อยู่ง่ายกินง่ายไปนี่ก็ธรรมดาอยู่ได้พี่น้องได้ นะ คนในบ้านนี่ก็กินคือกันได้กระป๋อมบ่แม่นมีท่อวันกินเนาะ เขาซื้อขายกันเชยใดนะ มันบ่ธรรมดาได้นี่นะ มันตัวละ2 บาทนะถ้าเป็นเงินบาทก็หรือ2หรือ3นี่แหละใส่เบิ่ง ประมาณจัก2 บาทนี่แหละนะ ตัวละ2 บาทนะเขาซื้อขายกัน ซื้อขายกันเชยได้บ้านเฮาได้ <coughs> กระป๋อมนี่จิงเลนนี่ เบิ่ง รับ ตัวละ10 บาทนะตัวละ5,000 กีบจิงเลนนะตัวละ10 บาทน่าจะมีนะแถวบ้านเฮานะ หรือว่าจังใดเนาะ ตุ๊กแกนี่ อาวันให้เขาเอามาให้อาวันในตัวละ20 บาทเนี่ยเขาบ่เอามาได้นะตัวละ10,000 กีบนี่นะ บ่มีเขาบ่เอามา อาวันไปหาตามซื้อในเหินเขาเขายังบ่ขายได้ ตุ๊กแกน่ะบ่แม่นเว้าได้แถวบ้านอาวันได้เออ แม่วันวลิ้นได้ มันห้องอยู่ในเหินตัวหนึ่งนะเหินเข้าอาวันลงไปหามาเอาวะตัวละ10,000จับมาให้จับมาให้จับมาให้ค้อยแม่วะ เขายังบ่จับได้ มันห้องอยู่ในเหินเขาน่ะ บ่แม่นธรรมดาได ผักบัวผักบัวจ้า บัวบ่มีนะพี่น้องได้ บ่มีโบก็ใส่กระเทียมเอาก็พอ มันบ่ได้ลิ้นๆคือคิดได้แถวบ้านอาวันหากินยาก บ่ได้ยากสำหรับผู้หากินแบบอาวันนี่ก็ง่ายอยู่ บางคนเขามีเงินเขาก็ซื้อเอาอาวันนี่บ่มีอาวันหาเอา ง่ายดี เยอะหยังก็ ค่อยๆหาเอา เดี๋ยวสัตว์ป่าเขาก็ มีเวลาก็ลุยเข้าป่า ถ้าเยอะฉันยังก็ หรือว่ามันจำเป็นเนาะแนวนี้แหละ เอามาให้มานาก็ มีอยู่ไก่กาก็เฮาก็บ่กิน เฮาอยากกินแบบนี้เฮาหาเฮ็ดกินเอา เนาะ วางคลิปที่แล้วนี่พี่น้อง มีคนให้กำลังใจอาวันหลายนะ อาวันก็ นบเลยนะเขาก็ขอบใจพี่น้องนะ ที่ให้กำลังใจอาวันเนาะ อาวันก็บ่ได้ลืมดอก ก็เป็นแบบวิถีชีวิตอีกอันหนึ่งนะที่อาวันเอามาในกันในช่องอาวันเนี่ย ชีวิตแบบบ้านนอกบ้านนอกเลยชีวิตแบบจนๆนะพี่น้องนะ ให้ได้เฮาบ่มีเนาะเฮาก็เลยเฮ็ดแบบนี้ ถ้าผู้มีเขาโอ้ยบ่ให้เว้าแล้ว ขี่รถหรูเดินห้างพู้นแหละ เยอะยังซื้อกิน เขาบ่กินดอกเครื่องแบบทุเรศทุเรศแบบนี้ แต่อาวันกิน ให้ตัวเองอยู่สบายกินสบายเลยก็พอละ กระเทียมนะ อาจจะจ้องกระเทียมไว้แก้มนะ ใส่มะนาวก่อน มะนาวมันก็ยังอ่อนอยู่บ่จัก ดำยศนี่ บ่ลายเลยเบอร์หน้านะ แสบมือ เกี่ยวเขาแหละแบบ ไปเขาบาดนะ แสบๆ หยาแบบนี้เนาะ เจ้าก็แบบนี้ก็ไปหาดึงเอาหางมดแดงมาบ่ คิดว่ามะนาวก็ได้การดีใช่ดอก โอ้ย อันคั้นก็บ่มีพี่น้อง บอกได้แล้ว ข้าวโคก็บ่มีนะเจ้า ว่าหั่นคือไม่อยู่ เอ๊ะ ห้องน้ำมื้อนั้นยังมีอยู่ มื้อนี้คือบ่มีแล้ววะ <laughs> เอ๊ะ บ่มีข้าวโคพี่น้อง โอ้ย อย่าหายดิ ตาย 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 ข้าวโคบ่มี โอ้ย พงเจ้าลาวอยู่พี่น้อง บ่เป็นตาสิแซ่บเลยนะ ข้าวโคก็บ่มี <laughs> เบิ่งได้กว่าแฮะ ก็หอมได้ หอมมัน บ่ละ บ่บีบ น่าจะส้มแล้วแหละ ใส่ลงลายเงียบเติบ บ่ส้มไปใช้ เป็นจั่งใดนี่ เค็มบ่ล่ะ เค็มบ่ล่ะ เค็ม ปิ้งก็ใส่เกลือ บ่ตอนปรุงก็ใส่เกลือหลายๆ เค็มช้ำ แต่ก็หอมดี เค็มแล้วก็หอมดี เสียดายแต่ ข้าวคั่วบ่มีพี่น้อง เขาปั่นเขาทุ่นๆอยู่ เขาเริ่มปั่นนะ นกก็มี นกน้อยกับตัวหนึ่ง แก้มกระเทียมหอมเลย เขากินเผาไปเกี่ยวเขาพี่น้อง ลายดีนะ ข้างนอกก็เจ้ากินต้มไข่นะเขาเอ้ยนะ กินต้มไข่ก็ตำมังทั่ว แต่อาวัน มาห้ากระป๋อง แกมกระเทียม หอมเลย เสียดายข้าวโพดบ่มีนะบ่หอม <coughs> แต่กระป๋อมหอมหม่ำดี มื้อนี้ขอเอาคำว่านะพี่น้องนะอนุญาตเด้อ พาสิไปเกี่ยวเขาล่ะ หุบเอาหุบเอา จุดท้าย แล้วก็ สุดท้ายอันนี้ ลูกตาเกิดเป็นหนอกกระบมี กระเทียมเฮาเบิด ตะไคร้ดิบเอาวันซอยใส่ คือซอยให้ตาเลิศ หอม เค็มๆหน่อยหนึ่ง แต่ก็โอเค สมๆ จิ้งเหลนน่ะ หายากเลยพี่น้อง เห็นบักหลายหนึ่งมื้อนี้นะ ยิงก็บ่ถืก กระทุนน่ะก็ยากระดับ บัดยิงกะปอมนี่ปอกใส่ปอกใส่ มันยิงจิ้งเหลน บ่ถืก งึด หมดละ วัน คันอาวันเอาเครื่องปืนก็ <coughs> บางทีอยู่ อาวันเอาปืนไปหายิงเอานะ มันมันนะ ยามนี้อาวันจึงมักกินนะ กับหมู หมูมัน ยามนี้ ขอกินยาก เผ็ด ใส่ช่องมา เผ็ดเลย <coughs> นะ เอาไปกินข้าวแล้วบาดนี้ กินข้าวแล้วล่ะ กินน้ำก่อน